กันวะวันนี้วันนี้
สวัสดีค่ะมื้อนี้
ลงมาใส่มา
พอแล้วพอแล้ว
ลูกอีสานบ้านนาสิพามานึ่งน้องวัวนะพี่น้องนี่กำลังจัดการล้าง
โอ้ย โอ้ย
สั่งเลยเจ้าพี่ดิ
อยู่ค่ะ
เอาใส่หมอของไปก่อน
อยู่ใส่ก็ซ่อมไว้ที่เหลพญาจะไม่ได้กิน
ล้างล้างล้าง
ฉีกน้ำเขาออกเลย
เออ
น้องวัวพี่น้อง
ได้ได้แล้วหมอหลับบุมีไห
โอ้ยเอาหน่อยเถอะเว้ยได้กินพร้อมเนาะ
ใบบักเขีย
ออก
เอา
บความเด้อ
ก่อนออกก่อนออกก่อน
เราก็ไม่กินหมดแล้ววะไม่เราเทียน
คุณน่ะหายใจไม่กินแล้ว
แหนวันนี้วันนี้วันนี้เอ้ยมันกิน
ดมเบิ้ง
เคียงมันก็มี
หรอก พอมาแล้วได้
อย่าหันให้หลานเพื่อน
ใบบักซีด
ผลแล้ว
เลย
า
มันน้อย
เออ
ตะไคร้
ครับพวกเลยหาแบบกินโอ้พอดี
แล้วก็
วันนี้แหละ
เดียวเลย
พอละล้างน้ำนี่ก็พอละ
มันนอนหลับดีเนาะ
อันใบยังก็ดิ
เอ้ยอย่าให้
ใบกะเพราแล้วก็ใบใบบักเขียบ
ใบกะเพรา เห็นหน้ากลัวเลยนี่
เก็บใบบักเขียบมานำเด้อสั่นว่าใบบักเขียบ
มามามา
พูดพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บไปเก็บไป
อ่ะมากินนมนอน
ใบบักเขียบพี่น้องใบบักเขียบเอามาเบิ่งต่อ
ทางสิไม่ได้
ยาย
นี่ เขาจัดการล้างแล้วพี่น้อง
กินดีกว่ามาเนี่ยวันนี้
ขั้นตอนล้างบอกเขาเลยใส่เกลือเลยนะ
ตอนเขาล้างเขาใส่เขาเอาเกียร์มาห้อยเด้อค่ะพี่น้องแล้วเขาก็ล้างให้มันเซาคาว
ทิ้งทิ้งไว้สักครู่ให้ให้มันจับไอ้กลิ่นข้าวออก
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่
สาดทิมเลย
อันนี้ใบบักเขียบที่ไปห้อง
เรางอมไว้เลยลงมาที่นี่งอมไว้เลย
ไปห้องดาก
เออน้ำฝนเอ๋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 น้ำฝนนะ
ต่อไปเชฟที่ถ่ายเชฟเสเอเชฟเอ
เหลือกระดับผลนี่นะ
อืม
แป๊บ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 ผมล้างก่อน
ร้อนน้ำสอง
อืม
ถ่ายเชฟเอมาดิ
อันนี้ใบบักเขียบพี่น้องใบบักเขียบเดี๋ยวไปห้อง เดี๋ยวไปห้องในหมอนี่
ถ่ายทอดสูตร
นี
โอ้สว่ยสวยสวย
อันนี้
ถ่ายทอดสูตรใหญ่เทียน
อันนี้ล้างแล้วเฮ็ดอีหยังบ่เนี่ย
เอาเอาฝาซึ้งมาเอาฝาซึ้งมา
เออ
พี่เอาฝาซึ้ง
ประธานเตาอีกแล้ว
อืมพี่น้อง
โอ้เย็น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 ลมพัดมาแล้วลมพัดดึงดึง
ใจเย็น
บอบอ
ปวดใจซึ้งแบบใจซึ้งปวดปวด
เอาใส่นั่นก่อนแล้วก็เอาเทน้ำออกตัว
เทียน้ำเดี๋ยวก่อน
อืม
น้ำมันหลายคน
อ๋อซื้อเมื่อกี้นะ
เออซึ้ง
เดี๋ยวหยุดเอาไปอยู่เทน้ำนั่นนี่ก่อน
เอาใส่ หยดใส่ผุนเลย มันบ่ออกอืม
ไม่ออกเราไปนั้นมันอุ่นแล้วมันตันแล้ว
หมออย่าลงจะไปนะล้าง
กันแล้วมึงใส่ลงไปมันก็ไหลลงข้างล่าง
หมอวางเลย
อืมอืม
ดอก
บอเดี๋ยวขีบ เอาน้ำออกก็ซื้อ
บ่ตอนตอนเฮาสิขยำนะน้ำมันหลาย
มันก็มีแท้งออกหรอวะ
อ่าพี่น้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปล่อยตามเชฟ
เย็บหน่อยเย็บหน่อย
ไม่อยากเฮ็ดอีก
โอ้ลูกพี่มันดูตายแล้วเนี่ย
เนี่ย
ตายตัวมันเป็นตากแดดอยู่เนาะ
ออกมาเที่ยวราชการอะไรวะออกมาตรวจราชการทั้งคู่
นี่เฮาล้างแล้วเฮาซาวออกพี่น้อง
บอกเขาทำงานกันยังไงของมัน
ซาวก่อนซาวก่อน
ตายนี่
วะวะเอ
ตายไห้ม
ยน้องวัวเด้อพี่น้องน้องวัว
เที่ยว
โอ
มันอ้อกไป
บ่ขาด
กันน้องแม่แสบกูนี่ลูกพี่
มันออกไปเลย มันไปอาบแดด
เออ
อาบแดด
พี่น้อง
โอ้มิชิมินวะ
ปลาดุกมันไปอาบแดดมาแล้ว
มันอยู่หน้าแม่น้ำก็เลยอาบแดด
โอ้ไอ้เอ็มไปเก็บกันเอ็มเลย
เฮ้ยมิชิมินวะอายมิชิมินนะ
เอาไปเก็บไปเก็บ สาดน้ำทิ้ง
สาดน้ำทิ้งว่าสั่น
นะ
โอ้
แง่
มา
บ่เกี่ยวกับคนเฮ็ด
วันนี้เฮาสิมาหมักเด้อพี่น้อง หมักแล้วจะเอาไปนึ่ง
บ่บ่คน
ใส่หลายวะ
ว่าปลาดุกตายนี่
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อเพิ่นว่า
เอาบ่ตัวกันนี่ว่า
ไม่ได้มาตายเลยดิ
ใส่ยายชูพี่น้องยายชู
ทอดกับ
เฮ้ยเอ้ยคุบลูกพี่คุบคุบคุบนี่ไงคุบคุบคุบ
เอาปลาขาวมาดีๆว่าไม่อันนี้เนี่ย
ลูกพี่คุบคุบลูกพี่คุบคุบ
รส รสดีว่าซั่นว่า
นี่ทอด
ใส่หลายๆแล้วว่ะ
เออผมรอน้ำสองคนน่ะเจ็ดน้ำฝนตกดีนะ
เราบอกว่าใส่หลายๆมัน เชฟใหญ่บอกว่าใส่ใส่เครื่องปรุงหลายๆน้ำนั่นน้ำมันไหลหนีหมด
ต้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาผลใช่หรือวะ
อืม
นั่งของคนตัว
ใช่แล้วจ้าเออลงไปกูก็คือทางหนึ่ง
ใช่แล้ว
ใส่แต่
ยังจ้า
โรตีกับยายชูว่าซั่นน่ะ
ทันได้ทานไทยที่วะ ไม่เดินเลย ลงมานี่ไหม
เนี่ยเชฟใหญ่มาสั่งแล้วพี่น้อง
ลงลงมานี่เหรอ
ไม่อยากได้ล่ะปลูกทั้งแต่ละปลูกทั้งทึ่ง ตั้งแต่เอาใบออกซีดาลง
ลองทางนี้
ใบตะไคร้
คือเก่าแล้วมึงนี่เลยเออเหลืออยู่โอ้ยไอ้น้ำเห็นต้อง
ใบ ทั้งไตใส่ทุกอย่างแล้วว่ะ
เพเขาเห็นต้มเขาต้มเราไหม
เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่ง
อืมแบ่งใส่เครื่องย่างละครึ่ง
เฮ้
แบ่งใส่ย่างละครึ่งแล้วว่าใส่ทั้งไตเชฟใหญ่บอกว่าทั้งไตน้ำทั้งเทิงน้ำกับแบ่งใส่ย่างละครึ่ง
โอ้มันก็ไอออกขึ้นเบิดอันนี้น้ำก็ก็ต้มเราไหม
มีใบบักเขียบมีใบบักซีดามี ตะไคร้ เอ้ยมีมีข่าบ่เออตะไคร้
จัก
ขาดอยู่ใบเดียววะอยู่เนี่ย
แล้วก็
เลยค่ะ
ใบซาแต่ ขาดใบเดียวใบซาแต่
ไปกัญชา
แล้วก็ แล้วก็ผักอีตูไทยอ่ะสั่นพี่น้องนี่
ยอดสมุนไพรคือใบกัญชา
อืม
พูดแล้วเนาะของดีอะ
นี่วันนี้
ตาอยู่บ้านบักล้ามมันเลยติ
มักแล้ว ใส่ยายชูกับรสดีลงไปแล้วแล้วคนๆให้มันเข้ากันว่าสั่นพี่น้อง
แล้ว ต้องบอกผมว่าจะบ้าน
ไม่หมูนะ
ค นๆ
เห็นมาเอามาแต่ละพุ่นแหละแต่เกี่ยวเขาพุ่น
เอ้
เอาไป
ย
หิวไปหิวมาจะพุ่นเอาไปสูบมันพุ มันบ่สูบเนาะ
เอาไปเลย
กับมึงก็เป็นพุงออกกับมีดแทงออกมาว่า
อะไรมีแท้งออกให้หน่อย
ว่าต้องแทงก็ได้ดอกกันเดียว
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ไหลลงน้ำนั่นแหละ
เฮ้ย
อืม
แหลมจีได้นัว
เอาไปเลยวะ เออแล้วก็เทน้ำนี่ใส่มันพร้อมเรียบร้อยโอ้ยเพื่อนพี่น้อง เอเล่อยู่ไปแต่เสียบขึ้นอย่างไร เอาน้ำรสดีใส่ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวมันไหลลงโอ้
ไหลลงคือเก่าน่ะอยู่เทใส่ทำไมหรอ
เออ น่า
รอน้ำสองหมดเนี่ย
รอน้ำฟองหมดแล้วตั้งไว้ได้กินเลย
อ่า แล้วก็โป๊กข้างหน้าพี่น้อง
ฝาซึ้งฝาซึ้งฝาซึ้ง
จะกินง่าย
ฝา
ฝาซึ้งไหม
มั้งเนาะมันจะโต๊ะอีก
ซึ้งเฮาอยู่ใส่นอบัดนี้ฝาซึ้ง เอาไปข้างว่าซั่นว่า
ไอ้น้องบ้าว แจ็ค
เย็น
ใส่รสดีลงไปอีกจักหน่อยว่าซั่นพี่น้อง
โอ้ยมันไหลลงแล้วพอแล้ว
กูชิมลูกพี่เอ้ย
โอ้เสียเสียสูตรลูกพี่นี่เออเสียสูตรลูกน้องเนี่ย
บ่เสียดอกกูเฮ็ดได้นี่ชิมเถอะเนี่ย
พอ
อ่าวันนี้ก็ปิดฝาซึ้งพี่น้อง
ฮะงานจากใคร
ตายบ่มึงบักเออเหลือ
เออสินอนดีไปกันนายนะบ่เสียอีก
มันนอนดีบ่ว่าแล้ว
ไปเอาหลอป้อนมาโก้ใช่ไหมตั้มไหมไอ้เอ๊ะเลย ดิ้นซักกันงักเลย
มันจะได้จะได้ ยังก็อัดอีกเนาะ เอาที่นี่
มา
มันน้อย
หน่อยโอ้
โอเค
โพดแต่มันใหญ่กว่านี้ก็มาว่าเลยอัน
ปิด ปิดก่อน
เฮ้ยก็ไปสิแหละ
นี้ซักกันงักก็ทันเนี่ย
เดี๋ยวเขาสิเอาไป
โอ้ยมันเล่นมันเสียเล่นเฉยๆไม่ใช่ครับเล่นมันรอสักครู่นึงแล้วรอมันสุดข้างประมาณนี้
ยกไปข้างพี่น้อง บัดนี้เขา บาดนี้
เอา
เอามาข้างแล้วพี่น้องบัดนี้เขาสิมาเบิ่งอีกที่ตอนตอนมันอายขึ้นตอนมันหอมๆเด้อค่ะ เดี๋ยวให้มันอายขึ้นมันสุกก่อนเดี๋ยวเขาสิมาทายอีกรอบหนึ่งจ้ะ